ตัวนี้เลย ลูกอมครับ ลูกอม ไหนดูซิว่าเราจะสะกดถูกไหม จะมาดูด้วยนะว่าเราออกเสียงถูกไหมนะครับ ลูกอม คมบางว่าพาชินีสร้างยินดีต้อนรับนะ ทักทายทุกคนนะครับ มาฝึกอ่านด้วยกัน เรียนรู้คำศัพท์ไปด้วย ฝึกอ่านฮิราไปด้วย ตอนนี้เราอยู่ในบทที่เริ่มต้นจากตัวอะนะครับ ลูกอมครับ น้องสิทธิ์บอกว่า candy <laughs> ก็ candy แหละ แต่มันเริ่มต้นด้วยอะปะใช่ที่แปลว่าฝนมันออกเสียงไม่เหมือนกันครับ เฉลย อันนี้เป็นลูกอมนะ ลูกอมนะครับทุกคน ลูกอม เนาะ การออกเสียงลูกอมนะครับ จะออกเสียงเป็น อาเมะ อาเมะ ตัวอะ แล้วก็ตัวเมะ อาเมะ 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 โอเค ตัวอะกับตัวเมะเป็นอาเมะ โอเคนะ ส่วนฝนน่ะ ฝนตกคืออาเมะ ไม่เหมือนกันนะ อะกับอะ กรณีฝนจะเป็นอะเสียงสูง ลูกอมจะเป็นอะเสียงต่ำนะครับ อาเมะ กับอาเมะ นะครับ กรณีนี้ลูกอมจะเป็นเสียงต่ำนะ อาเมะ อาเมะ มันมาจากคำว่าอาเมดามะ ที่แปลว่าลูกอมกลมๆอ่ะ เสียงมันก็เลยจะต่ำนะครับ ภาษาญี่ปุ่นเนี่ยสำเนียงเขาจะแฝงอยู่ในคำศัพท์นะ ดังนั้นถ้าเพื่อนๆเรียนคำศัพท์กับพี่ดิวเนี่ย เชื่อว่าเพื่อนๆก็จะได้สำเนียงไปด้วย ข้อดีในการเรียนกับพี่ดิวก็คือเพื่อนๆจะได้สำเนียงภาคกลาง เพราะว่าพี่ดิวอยู่ภาคกลางนะครับ อยู่ข้างล่างโตเกียว อยู่คานากาวะเกนชิกาซากิชิ เป็นคนโชนันนะครับ ถ้าพูดว่าโชนันทุกคนจะรู้จักนะครับว่าคนที่อยู่โซนโชนันจะเป็นกลุ่มของคนที่หน้าตาดีจะอยู่แถวๆนั้นเยอะนะครับ เข้าใจตรงกัน โชนัน ดังนั้นได้เสียงภาคกลางแน่นอนไม่ต้องห่วง ไม่ผิดไม่เพี้ยนแต่อย่างใด หน้าตาดี ต่อนะครับ ต่อนะ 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 ไป